หาเก็บผัก กินกับก้อยหมูก่อน ออกหลังบ้าน มาเก็บผักกระถินอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ เบี้ยบักฮุงเห็นแล้วบาดนี่ โอ้ เยอะแยะเลย เห็นแล้ว เห็นแล้ว คือเก่า กินผักกระถินคือเก่าพี่น้อง แซ่บ กินกับซั่วข้าวปุ้นกลางเว็นเด้ ตอนกลางเว็นก็สิกินซั่วข้าวปุ้น คนเดียวก็แซ่บได้ พี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่ก็กินคนเดียวหั้นตั่ว แซ่บคือเก่า เขาเจ้าหาเห็ด แต่อีสันกินก้อยหมูก่อนพี่น้อง บ่มีเห็ดนำเพิ่น <laughs> โอ้ย ผู้ใดล่ะเอามาใส่อันกกกระปุกไว้ มานุ่งผ้าให้มันอย่างดี ผ้าสแลม วีมาพอดีเลย พุ้นน่ะ นุ่งชุดให้นางเลย ว่าแม่นใส่ชุดเลยเนาะ โอ้ กำลัง โอ้ย ยุงหลาย ยามเช้าก็ได้ หลายแฮง หลายแฮง ต้องใส่ถุงมือได้จั่งได้ โอ้ย เก็บมือเดียว เก็บมือเดียวถ่ายนำพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วแนวนะ สาวหล้าไปโรงเรียนแล้ว เอาบ่หลาย เดี๋ยวจั่งมาเอาใหม่ ตอนเที่ยงจั่งเก็บสดๆ อีกพี่น้อง เทื่อหนึ่ง สดๆ ผักกระถินริมรั้ว ริมรั้ว อยากยามใดก็มาเก็บเอาซั่นตั่ว พี่น้องเอ้ย เป็นยาเนาะ เพิ่นว่า กินหลายๆ กระถิน อยู่หัวลานนี่ล่ะพี่น้อง เอามาปลูกไว้ ตอนออกมาอยู่ทีแรกบ่มีหยัง เป็นโคก โคกเห็ดละโงกเด้นี่ อยู่นี่มีหลายอย่าง ผักที่หุ้มบ้านก็มี นี่นะผักขา ผักหวานพุ้นน่ะ ยังบ่ได้มาเอาหญ้าให้เพิ่น หกหลาย ปีนี้ยังบ่แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย คนผู้เดียวเฮ็ดเนาะ บ่แล้วง่าย พุ้นน่ะ ผักขาก็หลาย ไป ไปกินกันซะก่อน ยุงกัด ก้อยหมูตอนเช้า บ่มีมือเอาละผัก ผักอีเลิศได้นี่แถวนี้ หญ้าหุ่ม หญ้าหกกับเพิ่นก็บ่งามได้พี่น้องเพิ่นก็อยากอยู่แบบ เป็นแปลนเนาะเปรียวๆ ผักทุกชนิดล้วนแล้วแต่เป็นยาค่ะอันนี้อังกาบหนูค่ะ เป็นยาค่ะ ร้านเขาเอามาจากกรุงเทพพุ่น ซื้อมา ปลูกไว้เป็นยา บางคนเขาเจ้าก็ว่ากินกับลาบกับหยังก็ได้ได้นี่ กินได้เบิดเลยว่าซั่นว่า ได้เบิดเลย อันนี้ตุ้มอิสราเอลค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บตะกี้ได้กินที่แรก โอ้ยว่าคือสิได้ว่าซั่น วันนี้ปู่เอามาให้ปลูก แซ่บอีหลีอีหลอ มื้อนี้สิได้มาเก็บมะนาวโฮแล้วพี่น้อง มีน้ำเพิ่นอยู่มะนาวโฮ กินข้าวแล้วก่อน มันสิสุกบ่ล่ะ ข่าก็กำลังหลายแห้งข่าก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเนาะ คนผู้เดียว หลายอย่างปลูกไว้หลาย ปัดมาเบิ่งแล้วโอ้ยเจ้าของปลูกพุ่นน่ะ อันนี้กระส่ายเลยนี่ ปลากระส่ายล้วนๆ บ้านเมืองเขาจะเอาไปอันทายเก็บเห็ดเนาะ ทางนี้ทายเก็บผักเด้อค่ะเด้อ นี่ น้องผักที่น่ารักของอีฉัน มากินผักก้านจองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิกินซั่วข้าวปุ้นเด้อนี่มึงเนี่ยพุ่นน่ะอู้ยยอดใหญ่ยอดใหญ่ ปุ๊บ เอาเลยตัวนี้ยังน้อยๆก็เอา ปุ๊บ เอาใส่ปอกไว้อยากย่ามใดก็มาเก็บเอาโหลดพี่น้อง ง่ายมาก ไป กินกันไปล้างผักกิน ซ้ำนี่ละเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เถินลุกมาทางนี้เนี่ยกินบ่ได้